สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ FriendFunction ซึ่งก็คือฟังก์ชันที่เป็นเพื่อนนะครับผม ก็คือเพื่อนฟังก์ชัน หมายความว่าอะไรก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเลยครับ ผมก็จะมีโปรแกรมอันนึง คลาสอันนึงนะครับ ที่คลาสนี้ทำการแค่บวกกันเฉยๆ บวกเลขระหว่าง Object กับตัวเลขธรรมดานะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะมี private อันนึงครับผม ซึ่งใน private ของเราเนี่ยไม่มี member อะไรมากก็แค่ x อันเดียวนะครับผม int x มีชนิด x อัน แล้ว public ของเราเนี่ยเอามาสร้าง constructor ก่อนเลย int n นะครับ จากนั้น x ของเราให้เท่ากับ n ก็แค่นี้ครับ แล้วเราก็จะมี operator overloading อันหนึงที่ชื่อว่า int นะครับ มันจะ return เป็นค่า int แล้วตรงนี้ไม่มีก็ได้มีก็ได้นะครับผม ชื่อพิเศษมันก็คือ operator แบบนี้นะครับผม operator plus ตรงนี้ก็ไม่รับอะไรนะครับผมรับมาอันหนึง int เพราะว่าเราจะใช้ int ในการบวกใช่ไหมครับ แล้วก็ return เป็น int ตรงนี้ก็จะเป็น member invoke ตัวนี้ แล้ว ข้างหลังบวกก็จะเป็น ตัวเลขที่เป็น integer แค่นี้ครับผม เราก็จะมาทำการ define มันตรงนี้เลยนะครับผม ผมจะมาทำการ define มันตรงนี้ int operator อยู่ในคลาสของ simple ก็จะเป็น operator plus นะครับ ใน operator plus เนี่ยเราก็จะมี int temp อันนึง temp นี้เท่ากับ x ใช่ไหมครับ plus n แล้วตรงนี้ก็จะเป็น n นะครับ จากนั้นเราก็จะ return n เฉยๆ return n return temp โอเคครับ เราก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมาแล้ว ดังนั้นถ้าสมมติว่าผมมี object อันหนึงก็คือ simple so แบบนี้ครับ แล้ว so ของเราอย่าลืมตั้งค่านะครับ เดี๋ยวมันจะงงอีก แล้วก็ so เนี่ย ผมก็จะ print บอกว่า so เนี่ยนะ ถ้าสมมุติว่า so ไปบวกกับ 10 เราก็จะได้เท่าไหร่ครับ 44 นะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ 44 แต่ถ้าสมมุติว่าผมจะเอา 10 ไปบวก so ล่ะ เพราะว่ามันเหมือนกันไง ใช่ไหม so บวก 10 กับ 10 บวก so มันก็จะได้เท่ากัน แต่ว่ามันจะเท่ากันได้ไง เพราะว่าผมไปกด cap lock <laughs> so ครับ n right ผมจะลองรันดูครับ มันบอกว่าเนี่ยนะ 10 plus so เนี่ยมันไม่ได้ มัน no matching operator plus ตรงนี้หมายความว่า 10 เนี่ยมันไม่ใช่ object ใช่ไหม object เนี่ยมันจะไปเรียก ฟังก์ชันที่มันเป็น member ได้ยังไง ซึ่งมันไม่ถูกใช่ไหมครับ member function เนี่ยจะถูกเรียกใช้ก็ต่อเมื่อผ่าน object เท่านั้น เหมือนตรงนี้ครับ so เป็น object object ตรงนี้เรียก operator plus ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือเราจะต้องมีฟังก์ชันอันหนึ่งที่ไม่ใช่ member เอาละสิครับ ฟังก์ชันที่ไม่ใช่ member แสดงว่าเป็นฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอก ถูกต้องครับ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอก ก็คือว่าแล้วไอ้คลาสเนี่ยมันจะมองว่าฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเพื่อนของมันนะ มันก็เลยเป็น friend function นะครับผม แล้วในตรงนี้นะครับ10บวก so เนี่ย เรามาดู prototype มันก่อนมันสมควรจะเป็นอะไร ในที่นี้ก็จะเป็น มันเป็น operator plus ใช่ไหมครับ เรารู้ว่าชื่อพิเศษของมันก็คือ operator แบบนี้ครับ operator plus แล้ว argument มีอะไรบ้าง ในที่นี้ก็คือ integer แล้วก็ object ใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น integer int n สมมุติให้เป็น n นะครับ แล้วก็ต้องมี object ที่ชื่อว่า simple ซึ่งจะรับ object ของ simple นะครับ ผมรับเป็น alias name ซึ่งจะได้ง่ายๆนะครับผม ง่ายเพื่อว่าเราจะไม่ต้องทำการ copy ข้อมูลทั้งหมด ผมก็จะ copy ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มัน return นะครับ return int นะครับผม เพราะว่าพอเราบวกเสร็จให้มัน return int ใช่ไหมครับ 10 บวก so ซึ่ง so ของเราก็คือ x นะครับ 10 บวก x ก็ได้ อย่างในที่นี้ก็ได้ 44 มันก็จะ return 44 ให้เราดังนั้นชนิด return type ก็จะต้องเป็น int เอาละครับ เราจะมาทำ implement ของ definition มันเลย ตรงนี้ครับ แต่ผมยังไม่ได้ประกาศนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเราประกาศยังไงนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ ในเมื่อถ้ามันไม่ใช่ member function เราก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่ามันเป็น simple ใช่ไหมครับ ถ้าแบบตรงเนี้ย อันเนี้ยมันคือ member function ของ simple เราก็เลยบอกว่าโอเคนะ operator plus ตรงนี้นะ มันเป็นส่วนของ simple นะ แต่ว่า operator plus ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นส่วนของ simple เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องการให้จะใช้ object ไป invoke มันใช่ไหมครับ ในที่นี้เราใช้แค่ตัวเลขไป invoke มัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรืออะไรก็ตามเราสามารถไป invoke มันได้ ในเมื่อมันไม่ใช่เป็น member ของ class simple ตัวนี้นะครับผม เราก็จะมาการ implement มันเลย ในที่นี้ผมก็จะ copy มาเลยครับ แล้วผมก็จะมาวางทำไมผม copy แล้วก็วางได้นะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดผมมี Ctrl C Ctrl V อ้าวไม่ใช่ล้อเล่น ตรงนี้นะครับก็คือว่าเราจะมี temp อันนึง แล้ว temp ตรงนี้ก็เท่ากับ x plus n x plus n แล้ว x คืออะไรนะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็น another ดีกว่านะครับ เพราะว่าเรารับตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ 10 plus so ดังนั้น another เนี่ยก็เป็น alias name ของ so นะครับผม แล้วในที่นี้ผมก็จะเป็น another another plus n แล้วก็ temp นะครับผม แล้วในตรงนี้ทำไมยังครับ another x ก็ได้ เพราะว่าในที่นี้มันเป็น alias name ของ so ใช่ไหมดังนั้นก็จะเป็น so x นะ ให้เข้าถึง so x plus n แล้ว เอ๊ะ ในเมื่อมันไม่ใช่ member function มันจะเข้าถึง x ได้ยังไงแบบนี้ครับ เพราะว่าไอ้ class เนี่ยมันบอกว่ามันเชื่อใจไงเพราะว่า อ๋อ ไอเนี่ยมันเป็นเพื่อนนะครับ ดังนั้นวิธีการก็ง่ายครับ ผมจะ copy ตรงนี้นะครับ copy ตรงนี้แล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อฟังก์ชัน definition ไม่ใช่ครับ ฟังก์ชัน declaration ตรงนี้สมมติว่าคุณจะ name มันไม่ได้ ไม่ name มันก็ได้นะครับ ตรงนี้จะ name มันก็ได้ ไม่ name มันก็ได้ ในที่นี้ผมจะ name มันเพื่อให้รู้ว่ายังไงมันก็รันผ่านนะครับผม แล้วตรงนี้วิธีบอกให้ว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่ member function นะ แต่ว่ามันเป็นเพื่อน ในเมื่อถ้ามันเป็นเพื่อนเนี่ย ก็จะบอกให้มันเป็น friend แบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะรู้ว่า อ๋อ ฟังก์ชันเนี้ยนะ มันเป็นเพื่อนนะ มันเป็นเพื่อนของ class simple ตรงนี้นะ ดังนั้นโอเคเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนรักกันได้ ในเมื่อคุณเป็นเพื่อนของผม ผมก็จะให้คุณเข้าถึง x ของผมตรงนี้นะครับ ดังนั้นก็ตรงนี้ก็หมายความว่าทำไม another.x นี่มันใช้งานได้ ผมจะลองรันดูนะครับ เพราะว่าผมพูดมากแล้ว ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ 44 เพราะอะไรครับ เพราะว่า r10 เนี่ย มันเรียกใช้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับผม ซึ่งไม่ใช่ฟังก์ชัน member ดังนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ so ก็ได้นะครับผม ไม่ต้องใช้ object ก็ได้ ดังนั้นมันก็จะมา plus ตรงนี้ แล้วในที่นี้มันก็จะหมายความว่า เนี่ยนะ รับมา 2 ตัว ซึ่งก็คือ 10 นี้ก็คือ n แล้วก็ simple นี้ก็คือตรงนี้นะครับทำไม แล้วทำไมผมไม่เขียนแบบนี้ล่ะครับผมทำไมผมไม่เขียนแบบ operator plus แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ มีอะไรบ้าง 10 แล้วก็ so แบบนี้ ถูกไหมครับ ผมจะเขียนแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นบรรทัดสุดท้ายนี้มันก็จะเหมือนบรรทัดนี้ มันก็จะเหมือนบรรทัดนี้ จะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกัน เพราะว่า C++ เนี่ยเขามีวิธีการพิเศษที่จะเรียกใช้ operator โดยไม่ต้องเรียกชื่อเต็มๆมันก็ได้ แค่เรียก plus อย่างเดียวก็ได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าสมมติว่าผมเรียกอย่างนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมจะลองรันดู มันก็จะไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าเขารู้ว่าถ้าสมมติว่า plus เนี่ย มันรู้ไงว่าอันแรกก็คืออะไร แล้วก็อันหลังคืออะไร เราถึงเรียกแบบนี้ได้ แบบข้างบนนี้ได้นะครับผม ก็คือไอตัวนี้นะครับ จะลองลบดู แล้ว นี่นะครับ ได้ละ และมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึงคุณมาดูตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ another.x นี่ครับถ้าสมมติว่าผมไม่มี another.x แล้วผมจะใช้แค่ another plus n อย่างเดียว ผมจะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้44เหมือนกันทำไมล่ะ เพราะว่าพอมันวิ่งมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็แบบอ๋อ another plus n another มันก็คือ object ก็คือชื่อ alias name ของ so ตรงนี้โอเค แล้วไงต่อ so plus n อ้าว plus มันงงเนี่ยว่า plus คืออะไรใช่ไหมแต่ว่าเราเตรียม plus ไปแล้วไง plus อีกความหมายหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับผม ก็คือเป็น member function ตรงนี้ มันก็ทำการเรียกtemp มาก็คือ x ตรงนี้ก็เหมือนเป็น another ใช่ไหมครับ คุณ pass another another เนี่ยมัน invoke function นี้ ดังนั้นมันก็จะใช้ x แบบ implicit ก็ไปบวก n เข้าไป n ซึ่งคุณ pass มาตรงนี้ ดังนั้นไอ statement ตรงนี้มันก็หมายถึงการเรียกใช้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับผม พอมันเรียกใช้ฟังก์ชันตรงนี้ มัน return temp มาก็คือ x plus n ตรงนี้ ดังนั้น temp ตรงนี้คุณก็ได้ แล้วตรงนี้คุณก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่เรียกฟังก์ชันนี้ คุณใช้ .x ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า friend เนี่ยมันสามารถเข้าถึง private member ได้นะครับผม ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันเข้าถึง private member ได้ โอเคครับ สิ่งที่คุณจะต้องจำนะครับ ซึ่งคือว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการให้อันไหนมันเป็น friend function คุณก็ใส่ keyword friend ข้างหน้า แล้วในการ definition คุณก็ไม่ต้องมี friend แล้วก็คุณก็ไม่ต้องมี class scope นะครับ ซึ่งก็คือ simple แล้วก็ scope resolution ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ แต่ว่ามีข่าวดีก็คือคุณไม่ต้องจำที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมด คุณมาดูภาพก่อนเลยครับ รูปภาพนี้จะช่วยให้คุณทำคลาสได้แบบไม่ต้องจำเลยนะครับ ซึ่งคือว่าตรงนี้มันจะเป็นคลาส terrorist นะครับ <laughs> คลาสทั่วก่อการร้ายอะไรประมาณนั้นผมก็พูดไม่ถูก แล้วก็จะมีระเบิดแล้วก็นิวเคลียร์ แล้วในคลาสเนี่ยมันมีอยู่ 3 คน 3 member function ที่สามารถใช้งานตรงนี้ได้นะครับผม คนอื่นเข้ามาใช้ไม่ได้นะ สมมติว่าไอ้ตัวนี้มันจะมาใช้ เฮ้ยเฮ้ยคลาสเนี่ยโอ้โห เราอาชีพเดียวกันนี่หว่า เป็นผู้ก่อการร้าย งั้นขอใช้ระเบิดหน่อยสิ ขอใช้นิวเคลียร์หน่อยสิ คลาสบอกว่าไม่ได้นะ เพราะว่าคุณอ่ะไม่ใช่ member function ของฉัน ดังนั้น คุณไม่สามารถจะเข้าถึง private ได้ แต่ว่า ในเมื่อคลาสเนี่ยมันตกลงปรงใจมันทำการ conference มันเรียบร้อยแล้ว บอกว่าโอเคครับ ไอ้นี่มันมีskill ในการทำลายล้างสูง โอเค งั้นเรามาบอกให้มันเป็นเพื่อนดีกว่า เพื่อให้สามารถเข้าใช้อันนี้ได้ ดังนั้นมันก็จะบอกว่าแบบนี้ครับ friend แบบนี้ครับ s k friend skull นะครับผม ดังนั้นไอ้ skull เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันชื่อว่า skull นะครับ S K U L L โอเคครับ S skull skull นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคลาสนี้จึงมี friend แล้วก็ชื่อของฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในคลาสของเราเนี่ยมันก็จะมีคำว่า friend อยู่ใช่ไหมครับผม friend แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของฟังก์ชันนะครับผม แล้วคุณมาดูว่าชื่อของฟังก์ชันก็คือตัวนี้นะครับผม เป็นอันเดียวกันเลยนะครับ ผมจะ copy ตรงนี้มาให้คุณดูชัดเจนอีกทีนึงครับ เพราะว่าพื้นที่มันยาวตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ int operator เห็นไหมครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยใช่ไหมครับสองบรรทัดนี้ ก็ง่ายๆครับ มันก็แค่ประกาศว่าไอ้ skull เนี่ยนะ มันเป็นเพื่อนนะ ก็คือไอ้ friend นำหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโอเค skull แต่ว่าในที่นี้ชื่อ operator plus นะครับผม แล้วเรามาดูในส่วนของใน skull เองว่าไอ้นายหัวกะโหลกเนี่ย มันทำอะไรของมันบ้าง ซึ่งก็คือมันไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ครับ ในเมื่อคลาสบอกว่าโอเคนะ ไอ้หัวกะโหลกนี้มันเป็นเพื่อนนะ ดังนั้นไอ้หัวกะโหลกมาใช้งาน private member ของเราได้นะ ดังนั้นไอ้ skull มันจึงเข้าถึง x ได้โดยที่ another x แบบนี้นะครับผม เพราะถ้าผมรันแบบนี้ก็จะรันผ่านใช่ไหมครับ แล้วในตรงเนี้ยไอ้นาย skull เนี่ยไม่ต้องบอกว่าโอเคนะ ฉันเป็น friend นะ แบบนี้ใช่ไหมครับ friend ทำไมตรงนี้จะไม่ต้องบอก เพราะว่าจะมีความหมายอะไรที่มันจะบอกใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าไอ้นี่เป็นไปก่อนต่อไปว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็น friend นะ ก็คือว่า แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม มันหมายความว่าอะไรล่ะ เป็น friend ของใครล่ะ มีคลาสตั้งหลายคลาส มีผู้ก่อการร้ายตั้งหลายประเภท ประเทศนะครับผม แล้วตัวนี้มันเป็น friend ของใคร ซึ่งไม่มีความหมายดังนั้น ไม่จำเป็นต้องใส่ตรงนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งใน Skull เนี่ยไม่ต้องใส่ simple แบบนี้นะครับ เพราะว่าใน Skull เนี่ยมันไม่ใช่ member ของ simple ไง มันเป็นแค่เพื่อน มันเป็นแค่เอกเทศของมันดังนั้น คุณก็ไม่จำเป็นต้องใส่ simple ตรงนี้ ก็เหมือนกับว่าไอ้ที่ definition ของมันอะในชื่อของมันอะคุณก็จะไม่มีนี่ครับ sim Simple ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่า 2 อันนี้คุณมีอันหนึ่งคุณก็จะผิดนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณมีทั้ง 2 อันเลย คุณก็จะยิ่งผิดไปใหญ่ ถ้าคุณมีอันเดียวตรงนี้นะครับผม คุณก็จะผิดอีกอะแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าคุณมีอันนี้อันเดียว คุณก็จะผิดอีกอะจะลอง run ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องมีอะไรเลย เพราะว่าใน Scout เนี่ยมันอยู่เดียวของมันเอง มันไม่เกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับคลาส มันเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทนะครับผม พอพูดมาถึงตรงนี้หลายคนก็ค้างคาใจนะครับ ยกมือแล้วก็บอกผมว่า เฮ้ย ยังจบไม่ได้นะวิดีโอนี้ ก็ไหนบอกว่าเอาคลาสเนี่ยมันมี data hiding ไงใช่ไหมครับ เพราะว่าเราประกาศใน data เนี้ยในส่วนของ private section เพื่อจะให้ข้อมูลเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพื่อให้การควบคุมข้อมูลเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วทำไม FriendFunction มันสามารถเข้ามาใช้ ตรงนี้ได้ มันไม่อันนี้กันเหรอ มันไม่แบบหักล้างกันเหรอ ซึ่งคำตอบก็คือ มันก็ถูกนะครับ แต่ว่าคุณมองยังไม่ลึกมากเกินไปถ้าคุณคิดแบบนี้ครับ เพราะอะไรครับ เรามาดูก่อนว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือว่า so plus 10 หรือก็ 10 plus so เนี่ย มันก็เหมือนอันอันเดียวกันนะครับ แล้วจะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าเราจะบอกเราจะสร้าง interface ยังไงก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอคนที่เป็นคนตัดสินใจว่าไอเนี้ยมันจะสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้หรือไม่ก็คือคลาสเห็นไหมครับคลาสบอกว่ามันเป็นเพื่อนนะไอตัวนี้มันเป็นคนตัดสินใจไม่ได้นะ เพราะว่านี่นะฉันต้องการให้เป็นเพื่อนกับคลาสดังนั้นตรงนี้มันจะเขียนแบบนี้ได้ไหมบอกว่า f friend แล้วก็simple แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไงใช่ไหมคนที่เป็นคนตัดสินใจสุดท้ายซึ่งก็คือคลาสดังนั้นคลาสเนี่ยมันก็จะเป็นสุดท้ายมันก็จะเป็นคนควบคุมข้อมูลข้างในตรงนี้อยู่ดีนะครับผม ขอให้คุณมองว่า FriendFunction เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่ง interface หนึ่งที่ช่วยในการให้ interface ของคุณอะ flexible มากขึ้นนะครับผม ก่อนจะจบกันจริงๆวันนี้นะครับ ผมมีอะไรมาแนะนำอีกอย่างหนึ่งซึ่งคือว่าถ้าสมมติคุณต้องการเขียน overload operator เนี่ยก็คือ so plus 10 ตรงนี้ครับ ในเมื่อคุณมีแบบ operator overloading ในแบบ invoke โดย member แล้วตรงนี้ครับ ก็คือ int friend แล้วก็ plus แบบนี้เสร็จแล้วครับ แล้วคุณทำการ define เสร็จแล้วครับ วิธีที่ง่ายที่สุดในการ reverse order ก็คือว่าคุณก็มี friend function นะครับผม ซึ่งก็คือในที่นี้ แต่ว่าวิธีที่ง่ายกว่านั้นคุณไม่ต้องเขียน definition ในนี้ครับผม ผมก็จะลบเลย ดังนั้น definition ตรงนี้ก็มีแค่ตรงนี้ครับ friend แล้วก็ตรงนี้คุณทำเป็น inline ซะแบบนี้ครับ ก็จะเป็น return นะครับผม return อะไรครับ return another plus x plus plus n ใช่ไหมครับก็คือว่า return ไอ้ตัวนี้ plus ตรงนี้ผมจะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็รันผ่าน เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าในเมื่อมันเจอตัวนี้เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันที่ไม่ใช่ member ซึ่งก็คือตัวนี้เป็น friend นะครับ ฟังก์ชันที่ไม่ได้ member แต่ว่าเรา declare ในนี้แล้วไง ซึ่งก็คือว่าตรงนี้นะ มันก็คือว่า n แล้วก็ simple มันก็จะ return another plus n ซึ่งมันก็จะ return ของตัวนี้ก็คือฟังก์ชันตัวนี้ถูกนะครับผม แล้วฟังก์ชันตัวนี้ return int มันก็จะกลับมาหาตรงนี้ แล้วตรงนี้ int มันก็ return int สุดท้ายคุณก็จะได้ int นะครับผม int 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 <laughs> แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ